หมดเกลี้ยงเลยโอ้โหโคตรอร่อยนะครับเฉาก๊วยชาไทยโปรตีนสามสิบสามกรัมผมก็จะใส่เฉาก๊วยลงไปก่อนนะใส่แต่เฉาก๊วยนะไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมตามนะนี่ ใส่น้ำแข็งลงไป อืมตามด้วย whey isolate biovitt กลิ่นชาไทยตัวนี้นะหนึ่งสกู๊ปเนี่ยให้พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบแคลโปรตีนสามสิบสามกรัมน้ำตาลหนึ่งกรัมไขมันศูนย์กรัม ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นชาไทยตัวนี้แม่งหอมอร่อยมากเป็นหนึ่งในเวย์โปรตีนที่ผมชอบมากที่สุดเลยกลิ่นแบบหอมชาไทยมากแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ปึ๊บนี่ ดูสีเฉาก๊วยดูสีเฉาก๊วย อือหือ อือหือหอมหวานดึบหนับเคี้ยวแบบเย็นชื่นใจมาก อืมฟินอืมหอมกลิ่นชาไทยเคี้ยวดึบหนับหวานเย็นชื่นใจมาก อืม หมดเกลี้ยงเลยโอ้โหโคตรอร่อยนะครับก็แล้วใครกำลังตามหาเวย์โปรตีนกลิ่นชาไทยที่โคตรอร่อยโคตรเหมือนอยู่นะและโปรตีนสูงตั้งสามสิบสามกรัมด้วยสั่งเวย์ biovitt ตัวเนี้ยที่กระล่างแล้วเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกันฮู้กินกับเฉาก๊วยแบบเนี้ยโคตร